โครงการทางเดินท่าเทียบเรือ นะครับแค่นี้ แค่นี้ ส่วนอีกโครงการหนึ่งคือโครงการท่าเทียบเรือลอยน้ำคือแค่นี้ แค่นี้นะครับ นี่คือภาพจำลองของไทยรัฐ ก็เป็นอย่างนี้ครับ ในช่องช่องเนี่ยเป็นเรือสปีดโบ๊ท ที่จะมาจอดทั้งหมดแปดช่อง นะครับโครงการทั้งสองโครงการเนี่ย เป็นเจ้าของเอ่อคนที่ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยเป็นคนละคนกัน ในส่วนของผมที่ได้มอบอำนาจเนี่ยคือโครงการท่าเทียบเรือลอยน้ำ โครงการนี้ครับ ครับโครงการนี้ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ เมื่อ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยหกสิบสองครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีการทำสัญญา ซื้อขายโครงการจัดหาท่าเทียบเรือ ลอยน้ำนะครับ กับบริษัทไฮพลัสคอร์ปอเรชั่นจำกัด นะครับจำนวน สี่สิบเก้าล้านหกแสนสามหมื่นบาทมีกำหนดระยะเวลา ในการก่อสร้างเสร็จ ภายในเก้าสิบวันคือวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสอง เก้าสิบวัน หลังจากที่เรามีการทำสัญญากันแล้วนะครับ หลังจากที่มีการทำสัญญากันแล้วเนี่ย ปรากฏว่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ ที่จะให้บริษัทไทยพลัสเนี่ยดำเนินการก่อสร้างได้เนื่องจากอันนี้สำคัญนะครับ โครงการ รับท่าเทียบเรือสร้างไม่เสร็จ สร้างไม่เสร็จครับ เดี๋ยวสร้างไม่เสร็จยังไงเนี่ยนะครับจะวิศวกรเนี่ยของบริษัทเนี่ยมาชี้แจง พอสร้างไม่เสร็จเนี่ยนะครับแทนที่กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนี่นะฮะ จะขยายระยะเวลาให้เรา เปล่าครับ กลับบอกว่าไม่ขยายระยะเวลาให้แล้วก็จะปรับเราด้วย ตัวเองผิดแต่ตัวเองเนี่ยไม่ยอมรับผิดก็จะปรับเรา จนในที่สุดนะครับ โครงการเนี้ย เราก็ยังไม่สามารถที่จะก่อสร้างท่าเทียบเรือได้แต่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยเรา เราเริ่มเริ่มทำแล้วเริ่มทำจนจนครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ต่อมา มีการส่งมอบ พื้นที่ให้กับเราแต่พอส่งมอบพื้นที่ปุ๊บปัญหาเกิดขึ้นเลยครับ สูงนิดนึง ทางเดินรับท่าเทียบเรือในอุทยานแห่งชาตินพรัตน์หมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ก่อนตัดนะครับ เนี่ยครับมีการสร้างก่อสร้างตรงนี้มาแล้วยื่นออกมาเห็นไหมครับ พอยื่นออกมาเนี่ยนะครับไอ้สะพานเนี่ยนะฮะ ที่มันสะพานที่ท่าเทียบเรือจะไปรับตรงเนี้ย มันรับไม่ได้ครับ เนื่องจากว่า มันจะหัก ซึ่งสะพานตัวนี้ครับ เราลงไปดูข้างเลย สะพานตัวนี้ครับ มีน้ำหนักถึง สองจุดหนึ่ง ตันนะครับตรงนี้ตัวนี้มีน้ำหนัก สองจุดหนึ่ง ตัน นะครับ เนี่ยพอพอมีการทำปุ๊บนะครับ บริษัทไทยพลัสเนี่ย ไม่กล้าติดตั้งติดตั้งไม่ได้เดี๋ยวมันหักเป็นเรื่องเลย นะฮะเราก็เลยตอนนี้ส่งมอบแล้วนะครับผมสรุปคือส่งมอบไปแล้วส่งมอบให้กับกรมอุทยานเรียบร้อย นะครับพอติดตั้งไม่ได้ปั๊บ เราก็เสนอให้เขาตัดครับ นะฮะ บอกว่าไอ้นี่ที่คุณทำมาเนี่ยพอบอกว่าตัดเนี่ยนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยตัดไม่ได้นะครับ ตัดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันเป็นงบประมาณของแผ่นดิน เป็นงบประมาณของแผ่นดิน นะฮะ ก็เลยมีการตั้งกรรมการวันที่เก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับให้ตัด นี่ความผิดอันหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วครับตัดเอาตัดเลยครับ ตัดเอาตัดมา ตัดเห็นไหมครับ งบประมาณแผ่นดินโดนตัดไปแล้ว เป็นเงินไม่รู้กี่แสนบาท เนี่ยพอตัดครับเห็นโครงสร้างเลยครับ ว่าไม่ถูกต้องตามแบบหลักวิศวกรเดี๋ยวให้วิศวกรเขาอธิบายให้ฟัง นะครับ พอมีการตัดปุ๊บเราไม่สามารถทำได้เลยครับเพราะว่าท่านดูแบบสิครับเนี่ย แบบมันไม่ถูกต้อง มันไม่สามารถรับคนได้เป็นจำนวนเยอะๆมันจะพังมันจะหัก นะครับมันจะพังมันจะหัก ด้วยเหตุนี้ครับ มอบพื้นที่เราจึงไม่สามารถติดตั้งได้แต่อุปกรณ์ของเรานะครับ อพอตัดแล้วในอุปกรณ์ของเรา อ่ะนี่ครับ อุปกรณ์ของเรานี่แหละครับเราลงทุนไปนะครับ ไม่ได้เงินสักบาทเลย แต่อุปกรณ์เนี่ยมีการตรวจรับเรียบร้อยแล้วครับของของบริษัทไทยพัฒน์เนี่ยฮะ นี่แกอุปกรณ์ครบ อ่ะลงมา เนี่ยครับ ตอนนี้อุปกรณ์เราเนี่ยอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา อยู่ในอุทยานเลยมันทำอะไรไม่ได้เลย เงินเราก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองเปล่าๆเลยครับ เนี่ย เราเนี่ยผู้ตรวจรับเนี่ยเขารับไปเสร็จแล้วแต่ปรากฏว่า ไอ้นี่ครับ มันถูกตัดไปแล้ว พอตัดปุ๊บเห็นโครงสร้างเดี๋ยวให้วิศวกรบอกโครงสร้างเนี่ยเขาจะรู้นะครับ พอตัดปั๊บท่านรัฐมนตรีครับ ผมไม่รู้ว่า อธิบดี อธิบดีกรมอุทยานเนี่ยไปรายงานท่านได้ยังไง
ก็ต้องซื้อ
แล้วท่านก็ไปออกข่าวใหญ่โตเลยครับว่าวันที่สิบ
ไม่ว่างตอนนี้อยู่
ห้า พฤศจิกาปีหกสี่เนี่ย
รอ ถึงเครื่องล่างแล้ว
วันที่หนึ่งมกราเนี่ยจะมีการ
ก็เที่ยงครึ่งบ่ายบ่ายโมงอะไร
เปิด โดยให้เรือเนี่ยเข้ามาได้
ค่ะ
นะครับ พอเข้ามาได้เนี่ย
โอเค
ปรากฏว่ากรรมาธิการครับก็ไปตรวจกรรมาธิการการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ของสภาผู้แทนราษฎรไป ไปตรวจเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่ เห็นความผิดปกติตรงนี้ครับ จะเบรกครับตอนนี้ก็ยังสร้างอยู่แทนที่ กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยจะหยุดดำเนินการเปล่าครับ ไประดม เสริมคานต่างๆเนี่ยครับ อันนี้ผิดกฎหมายหมดเลยนะไม่ได้ขอกรมเจ้าท่าผมไม่รู้ขอกรมเจ้าท่าเปล่า เนี่ย มันเปิดไม่ได้ครับเปิดนี่คนตายนี่ตายไปตายเยอะเลยครับถ้ามาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น
เรื่องนี้ก็คงต้อง เอารายงานของ กรรมการที่ดินใช่ไหม
ครับกรรม
ที่ดิน
กรรมการที่เอ่อกรรมาธิการที่ดินครับการที่ดินครับ
นะที่ลงไปตรวจสอบก่อนแล้วมาศึกษาประกอบกับ คำร้องเรียนของทนายอนันตชัยนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ต้องคงต้องปีใหม่นะ
ครับ
นะเพราะว่า อาทิตย์หน้าผมบรรจุวาระไปหมดแล้วนะครับ คงต้องปีใหม่ที่จะเริ่มดำเนินการได้นะฮะ
ครับ
ก็จะรีบตรวจสอบให้
ครับ
แล้วที่ว่าจะต้องปิดเปิดนิ้วเป็นไงนะ
คือตอนนี้ท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่าจะต้องเปิดวันที่หนึ่ง
หนึ่งใน
หนึ่งมกราคมปีหกห้าท่าน ถ้าเปิดนี่เป็นเรื่องเลยครับเพราะโครงสร้างมันมันผิดแบบหมดเลยฮะ